สวัสดีค่ะ สวัสดีเอ้ยเฮีย <laughs> เฮียนุกกำลังสวัสดี <laughs> เฮียทำอะไร ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นหน้าเฮียเห็นแต่มือ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่วันวันนั้นจะให้อ่ะอ่ะนันจะให้ดูการแต่งอะไรนะเฮียแต่งมะพร้าว บอนมะพร้าวค่ะ ต้นบอน สวยไหมคะเฮียก็ทำอยู่ ดูสิดูสิ เราจะตัดแต่ง ต้นเขา ให้สวยงาม เดี๋ยวเขาจะตัดกิ่งอะไร กิ่งไม่สวยก้านไม่สวยอะ ออก ตกแต่ง หมุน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 ไม่เห็นหน้าเฮียนะเห็นแต่มือ หนูไม่เห็นหน้า เนี่ยจะเอากิ่งนี่แงะแงะ ทางนี้มันมืด นี่ อันนี้เป็นต้นมะพร้าว นี่เป็นต้นมะพร้าว เขาจะตกแต่งสวยเขาจะเขาจะตัดใบเขาจะตัดใบออก เนี่ยอย่างเงี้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 ย
จะช่วยเยอะไหนแล้วก็มีเจ๊ตุ้ม
ทีนี้
อารัตเขาก็ไอ้นี่ อารัตก็ทำบุญนี่ไงก็ก็ก็เจ๊ตุ้มก็นี่แล้วก็ไอ้เล็กไอ้เล็กเขาก็เข้าไปช่วย แหมอ๋อมาถ่าย
เล็กไหน
ทำบอลไฟเหรอคะ
ต่อไป
เล็กตุ้มมาแล้ว
<laughs> เจ๊เจ๊สัมภาษณ์ดิเดี๋ยวจะสัมภาษณ์ดิเจ๊
เออ เอาไว้เยอะแยะเลยไปดูข้างบ้านเดี๋ยวเพียบ
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูเพียบ นี่ค่ะนี่ค่ะ
อ่ะแล้วใบไม่ตัดเลย
ตัดนี่ตัดแล้วเขาจะเป็นอย่างนี้
เอาต้องริ้วริ้วริ้วสวยๆไหม
เหลา
อะไรอ่ะ ยังยัง มันยังไม่สวย
เนี่ยพอตัดแล้วจะเป็นอย่างนี้นะคะ
ไอ้ละเดี๋ยวไอ้จุนจะไป
ไปไหน
ไปหาหมอ
เป็นไรอีกอะ
ลูกพาลูกไปตรวจ
ไอ้นั่นน่ะ
เออไอ้เจ๊ว่าที่ว่ามันไม่กินข้าว
อ่าลูกอดัมอ่ะ โอเคยัง <laughs> ไปติดที่ไหนมา <laughs> ไม่เข้า <laughs> เนี่ยพอแต่งแล้วจะเป็นอย่างนี้นี่ นี่เป็นบอนมะพร้าว พอตัดแล้วเป็นอย่างนี้ แต่งแต่งดูเขาแต่งนะให้ไปดูเขาแต่ง พอแต่งเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะนี่เขายกมา ไหนล่ะ นี่ค่ะ พอต่อยแต่งแล้วก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้จะเป็นต้นมะพร้าวบอนหมดเลย พอแต่งเขาสวยเฮียเฮียเฮงค่ะ แต่งแล้วสวยนี่จะเป็นมะพร้าวหมดเลยนะคะ ใครสนใจติดต่อได้นะคะติดต่อวรณันได้เลยค่ะ เป็นป่ามะพร้าวเนี่ย <laughs> ที่ตึกเป็นป่ามะพร้าว เป็นต้นบอนมะพร้าวค่ะ บอนมะพร้าว เดี๋ยววรณันจะไปถ่ายข้างหน้าให้ดูนะคะ ดูดูดูกล้วยไม้เนี่ยท้องฟ้าเลย มีนกเลยนะนกหายไปหมดละ บอนมะพร้าว นี่เป็นตลาดในเมือง เป็นต้นบอนบอนมะพร้าวค่ะ อันนี้เป็นน้ำหมัก น้ำหมักผลไม้ ลมเย็นมากเลยอยู่ท้องฟ้า นี่อยู่ปากซอย อันนี้ต้นลายต้นอะไรเนี่ยใครรู้มั่งเนี่ย จะเอาไปปลูกเลย นี่จะเป็นต้นมะพร้าวหมดเลย สนใจไหมคะเนี่ย สนใจไหมคะดูต้นนี้สวยมากเลยดู เป็นบอนมะพร้าวหมด ต้นมะพร้าว ลมเย็นค่ะลมเย็น จะเป็นต้นมะพร้าวนะไม่ใช่ต้นหมาก จะเป็นต้นมะพร้าว เป็นกล้วยไม้ จากถนนก็จะเป็นที่วางต้นไม้แล้วค่ะอ่า ขอมอบดอกไม้ในสวน นี่ใบโหระพาดอกโหระพา นี่ค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวจะขโมยเอาไปปลูกแล้วจะได้มีลูก ใช่ไหมเฮีย เออป่ามะพร้าวค่ะ เฮียบอกป่ามะพร้าวมะพร้าว อันนี้เป็นสีอะไรแล้ว สวยไหมคะ วันนี้จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะสวยไหมสวยไหม วันนั้น